ตกใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะไม่คิดว่าจะเป็นชื่อเรื่องของตัวเอง ด้วยความที่เรื่องของหนูมันเป็นแฟนตาซีเขาก็จะแนะนำว่าต้องสร้างกฎของเรื่องให้แข็งแรงขึ้น แล้วก็วางพล็อตให้ละเอียดแบบทุกรายละเอียดสำคัญนะคะ รู้สึกว่า จริง ๆ ก็ทำได้นี่นะ <laughs> จากที่แบบรู้สึกว่ามันเป็นเขียนบทมันเป็นเรื่องไกลตัวแบบพอมาถึงตรงนี้แบบได้รางวัลนี้ก็แบบจริง ๆ ก็ไม่ได้ฝันเฟื่องเกินไปเราก็ทำได้เหมือนกันหวังว่าจะแบบทำงานอื่นได้แบบออกมาน่าสนใจเหมือนแบบงานนี้เหมือนกันค่ะ ก็คงจะเอาองค์ความรู้ไปช่วยในงานอื่น ๆ ด้วย
วินาทีนั้นก็ตกใจค่ะ ก็ไม่ได้คาดคิดนะคะว่าจะเป็นชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ดีใจที่ได้รางวัล คิดว่าประเด็นเรื่องที่มันเข้าถึงง่ายเนี่ยแหละค่ะก็ด้วยตัวรางวัลอะเนาะมันจะเป็นเรื่องของแบบสะท้อนสังคมสร้างสรรค์อะไรเงี้ยค่ะเรามีพูดถึงเรื่องของ Gen Y เรื่องของการเงินที่มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยณปัจจุบันเลยเนี่ยค่ะแอบแทรกอาหารไทยเอาไปนิดๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีซอฟต์พาวเวอร์ที่มันเป็น combination ที่มันรวมกันแล้วมันน่าจะเป็นสิ่งที่สะท้อนสังคมไทยออกมาในช่วงนี้ได้ชัดเจนประมาณนี้ค่ะ รางวัลเนี่ยก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะที่ทำให้เราอะอยากจะพัฒนาผลงานต่อไปอย่างน้อยมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าผลงานที่เราเขียนนะมันมีคนมองเห็นเนาะมันมีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆเลยก็คือเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวกระตุ้นในการสร้างงานต่ออะค่ะ passion ของเราถึงแม้ว่าเราจะมีมันอยู่แล้วแหละเราก็มีความตั้งใจที่อยากจะทำงานมันต่อไปแต่รางวัลนี้ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เล็กๆที่เป็นกำลังใจให้เราแบบสามารถจะเขียนงานต่อได้ในอนาคตค่ะถ้าเพื่อนๆในโครงการนะคะทุกคนเดินทางมาด้วยกันเนาะเราแบบว่าผ่าน <laughs> หลายๆ stage หลายๆด่านมาด้วยกันก็จะบอกว่าทุกคนนะมีข้อดีของตัวเองมีจุดแข็งของตัวเองค่ะแล้วก็คิดว่าอยากให้แบบเดินไปด้วยกันในเส้นทางนี้ต่อไปเรื่อยๆมากกว่าอยากให้แบบว่าแบบจับมือไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะเราเองก็เป็นคนที่เริ่มต้นในอายุที่ไม่ได้เด็กมากเราว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราอยากทำอะไรให้เริ่มทำมันนะคะไม่ว่าคุณจะเริ่มตอนไหนอยากให้ลองเริ่มดูค่ะ
ต้องขอบคุณที่แบบมีโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้ ขอบคุณ mentor แล้วก็แบบ staff ทุกคนที่ทำให้งานนี้มันออกมาได้จนถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโครงการนะคะ Talent Scriptwriter 2025 นะคะของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะร่วมกับมศวนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆภาคส่วนเลยนะคะทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนนะคะที่จัดโครงการดีๆแบบนี้นะคะให้ทุกคนได้ปูพื้นฐานการเขียนบทตั้งแต่ตอนแรกเริ่มไปจนถึงพัฒนางานแล้วก็มาถึงในรอบสุดท้ายค่ะก็หวังว่าปีหน้านี้จะมีโครงการดีๆขึ้นมาอีกแล้วก็จะได้เจอเพื่อนๆเขียนบทคนใหม่ๆเพิ่มเติมอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ